สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมุกค่ะ
อะไรนะ
ไข่มุกค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เจอ อันนี้เจอเนอร์อ๋ออันนี้เจอเนอร์ ตอนนี้อยู่ที่จันทบุรีนะครับ พ่อไปนะ ไปได้ปะ ไปเลยนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเหมือนเคยเจอ
เคยเจอ
เจอที่ไหนอะ เจอที่ไหน
เจอรายงานนะคะพี่หนุ่ม
อ๋อ ชื่ออะไรครับ เจอ คนสวยละขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เดี๋ยวทิ้ง
นี่คือกามินเก้าเจ็ดศูนย์มีไฟในตัวฮะ คุยได้ไหมครับเนี่ย ไม่ได้ ยูเทิร์นครับยูเทิร์นเป็นไงบ้าง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสู้ๆแต่งหน้านานไหมกว่าจะสวยอย่างเงี้ย
ห้านาทีค่ะ
ห้านาทีโอ้โห สวัสดีครับขอสัมภาษณ์ได้ไหมฮะ
ไม่ไหว
ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว ทำไมไม่ไหว เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย
เหนื่อยโอเค งั้นถามคำตอบคำก็ได้ ชื่ออะไร
กินเลย
ฮะ
จีน่า
ทีน่าจีน่า สะกดไอจีไม่ได้ดิอย่างเงี้ย โอเคไม่กลัวแล้วขอโทษขอโทษ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับสุดยอดเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม โอ้ย เราแกะตรงนี้เลยไหม
พี่หนุ่มปะคะเนี่ย
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ
เราแกะตรงนี้เลยไหม
เอาไหมคะช่วยหนูลูกนึง
ขอลองถือ
อ่ะหนูถือให้
โอ้โหหนัก ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ ระยะอะไร สิบโลโอ้โหวิ่งดีมากเลย โอ้โหเก่งมากเลยครับคุณพี่ชื่ออะไรฮะ
ล้วน
ล้วน ล้วนหรือล้วนฮะ
ล้วนล้วน
ล้วน
ล้วน
อ๋ออยู่อยู่เป็นคนจันทร์นะฮะ
สอยดาว
อ๋อเป็นคนสอยดาวโอ้โหวิ่งห้าโลใช่ไหมฮะ
ห้าโล
เก่งมากเลยครับแล้วปกติออกกำลังกายไงฮะ
ทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอดูครับเข่าไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม
บ่
โอ้เข่าเดิมๆเลยนะ
อือ
สุดยอดมากครับ
อือ
ขอบคุณครับไม่กลัวแล้วครับโอ้โหสุดยอดมี เอ เค เอ ไหมฮะ
ไม่มีลูก
มี ไอ จี ไหมฮะ
ไม่มี
ไม่เล่น ไอจี
มีอะไรลูกยายก็ไม่รู้อะไรอะไรอยู่กับลูกหมดโทรศัพท์
อ๋อ
ไม่ถือ
โอเค
เพราะว่าไม่รู้เรื่อง
โอเคกราบ
อ่านได้เขียนได้
กราบลาแล้วครับ แล้วเจอกันเส้นชัย
โชคดีลูกโชคดี
โอเคสุขภาพแข็งแรงนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ สุดยอดนะเจ็ดเจ็ดสิบกว่านะโอ้โห เหลือเชื่อนะเจ็ดสิบกว่าโอเคคุณกำลังอยู่กับ
Runner Journey
เย้วิ่ง โอ้ สุดยอด แล้วเรียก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 อะ
มามาแล้วกำลังมา
ความดาว
ลูกเหรอคะ
อยู่นู่น ตรงนู้นมีไหมฮะ
ตรงนู้นมีสเปรย์ไหม
วิ่งไปเอา
สเปรย์มีไหม
สเปรย์สเปรย์ฉีด
ใช่มีคนล้มตรงนู้นนะ
โอเค
วิ่งวิ่งไปเลย เป็นเป็นคนชาวต่างชาติ ประมาณห้าสิบเมตร สวัสดีครับ คุยได้ไหม คุยไม่ได้บอกคุยไม่คุยไม่ได้บอก คุยไม่ได้บอกฮะ
ไม่ได้
คุยได้ชื่ออะไร
ชื่อวิวค่ะ
บิวเอ้ยเจอแล้วนี่
วิววิว
อ๋อวิวเจอยัง
ยัง
อ๋อยัง โอเคสะกด โอเค อันนี้รถ พยาบาลไปแล้วไปช่วยคนเจ็บ นะฮะโอเค เดี๋ยวเรา วิ่งเข้าเส้นชัยแล้วกัน ตอนนี้ห้าสิบ
สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สามสอง จริงเหรอห้าสิบนาที โอเค
You're watching Runner's Journey.
โอเค